สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องเสกฟู้ดค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำข้าวเหนียวสังขยาทานกันค่ะ ข้าวเหนียวของเราก็จะมีความนุ่มแล้วก็ตัวสังขยาของเรานะคะรสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะอยู่ที่ 300 กรัม ล้างจนน้ำใสประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็แช่ทิ้งไว้ค่ะประมาณ 7-8 ชั่วโมงค่ะ พอเราแช่ข้าวเหนียวครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำข้าวเหนียวค่ะ ลงไปนึ่งได้เลยนะคะ เราก็จะนึ่งด้วยใส่ผ้าขาวบางค่ะ ทำการนึ่งนะคะ ด้วยไฟกลางค่ะ ประมาณ 30-40 นาทีค่ะ เรานึ่งได้สัก 20 นาที แล้วก็ทำการนะคะ กลับข้าวเหนียวค่ะ เราก็จะกลับข้าวเหนียวอีกด้านนะคะ จะให้ข้าวเหนียวของเรานะคะ สุกทั่วๆกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนึ่งต่ออีกค่ะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ในระหว่างที่รอข้าวเหนียวสุกค่ะ เราก็จะทำน้ำกะทิค่ะใช้หัวกะทิ 250 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม เกลือป่น 6 กรัมค่ะ ใบเตยค่ะ 1-2 ใบ จากนั้นค่ะ เราก็ต้มให้น้ำตาลกับเกลือละลายพอนะคะ พอเกลือกับน้ำตาลนะคะ ละลายแล้วเราก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ยกข้าวเหนียวนะคะ ไปมูนได้เลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นำข้าวเหนียวนะคะ ใส่ภาชนะไว้แล้วก็ทำการมูนค่ะ แล้วก็ใส่กะทินะคะลงไป เราจะมูนข้าวเหนียวที่ยังขณะร้อนอยู่นะคะ คนข้าวเหนียวนะคะ ให้เม็ดกระจายค่ะ แล้วก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ให้เม็ดข้าวเหนียวดูดซึมน้ำกะทิค่ะ เราจะพักทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ หาอะไรปิดฝาไว้แบบนี้ค่ะ พอครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการกลับข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ ให้น้ำกะทินะคะ ซึมเข้ากับตัวเม็ดข้าวเหนียวก่อนค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาทีค่ะ พอครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวมูนนุ่มๆแบบนี้นะคะ นำมาทานได้ค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวสังขยากันต่อเลยค่ะ ข้าวเหนียวของเราก็ยังมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนของทำสังขยานะคะ เราก็จะมีไข่เป็ดค่ะ 6 ฟองนะคะ ไข่ไก่ค่ะ 2 ฟอง น้ำตาลโตนด 250 กรัม ใครชอบหวานกว่านี้อาจจะเพิ่มน้ำตาลลงไปได้นะคะ เกลือป่นค่ะ 5 กรัม หัวกะทิ 300 กรัม ใบเตยค่ะ 7-8 ใบ ขยำไข่กับน้ำตาลนะคะ ให้ละลายเข้ากันก่อนค่ะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เราก็เอาใบเตยออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำสังขยานะคะ มากรองผ่านตะแกรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ถาดนะคะ ทำการนึ่งค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟกลางประมาณ 10 นาทีนะคะ พอเรานึ่งด้วยไฟกลาง 10 นาทีแล้ว เราก็จะนึ่งด้วยไฟอ่อนค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะนึ่งด้วยไฟกลาง แล้วก็เปิดฝาออกให้ไข่นะคะ ไม่ฟูค่ะ จากนั้นเราก็จะหรี่เป็นไฟอ่อน นึ่งต่อค่ะ ประมาณ 15-20 นาทีจนสังขยาสุกนะคะ ตอนนี้สังขยาของเราก็สุกแล้วค่ะ เราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มลงไป ถ้าไม่มีน้ำไข่ติดไม้มาก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พักสังขยาให้เย็นก่อนค่ะ เมื่อสังขยาของเราเย็นแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สีจะเข้มขึ้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเสิร์ฟกันเลยค่ะ แล้วก็ตักข้าวเหนียวนะคะ ใส่จานแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำสังขยาไข่ของเราค่ะ โปะลงไปได้เลยค่ะ เนื้อเนียนมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ เราก็จะตักสังขยาแบบนี้แล้วก็โปะลงไปที่หน้าข้าวเหนียวของเรานะคะ ปริมาณตามชอบเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวสังขยาค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลองชิมกันเลยค่ะ เนื้อสังขยาเราก็จะเนียนๆนะคะ ด้อตัวข้าวก็ นุ่มมากๆเลยค่ะ ตัวข้าวเหนียวมูนของเรานะคะ จะมีความหวานกำลังพอดีค่ะ แล้วก็มันค่ะ ส่วนตัวสังขยาของเรานะคะ ก็จะมีความหอมหวานนุ่มละมุนมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ